สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางในยูทูบและกระทั่งเพจครับใจหนูท่านก็ลงผู้จากครับพี่น้องขออนุญาตรายงานตัวพี่น้องครับ พามาดู คันเก่านะครับคันเก่า เอ็ดไวร้อยสามห้าสี่ขีดเก้านะครับทำการเตรียมแปลง ถมอีกตรงนี้ประมาณ หนึ่งพันเที่ยวนะครับ ก็ ขอบคุณร้าน บีโฮมนะครับสาขาทุ่งศรีอุดมนะครับ ที่ใส่บริการที่บ้านเฮาตลอดนะ ก็ ที่ตรงนี้ก็เราเป็นคนถมนะครับนี่ตรงนี้น่าจะ ห้าไร่สี่ห้าไร่ โอ้โอ้โอ้จานาง เออ โหดเกิน โหดก็เลยไม่โค้อีก อ้าว <laughs> อันนี้เดี๋ยวจะทำการเก็บแปลงก่อนนะครับเก็บแปลงเก็บ ง่าไม้เก็บต้นไม้นะครับเก็บต้นไม้แล้ว ยัง ยังค่อยจะเอาต่อออก เอ๊ะฟันมันเป็นแปลกๆ ทำไมมันยาวจัง มามันก็ยาวเนี่ย
เอามาลองเบิ่งรอ
ฮะ มันเป็น มันก็ยาวเลยวะ <laughs> แล้วมันสวยกี่ร้อยมันยาวแห้งไง โอ้ ยาวแห้งครับ โอ้ โคตรปีศาจเลยนี่ วันอย่างแหลม อันนี้มีแค่สี่ฟันนะครับ ไปดันไปดันไป โอ้ได้ฟันใหม่แหลมครับ เรื่องแหลมเรื่องเงาพี่น้อง เรื่องแหลมเรื่องเงาเลยครับ บ่ธรรมดา อันนี้เก็บลงไปกองไว้ก่อน อันนี้ทำการเอารถเกียร์มา ถากหญ้าออกให้นะครับ อันนี้เราแถมเกรดบดอัดชั้นสุดท้ายนะครับ แถมเกรดบดอัดไปให้พร้อมนะครับชั้นสุดท้ายโอ้ ผมมีไผใจทำใจเอกเข้ามา <laughs> ผมดินให้ละเกรดบดอัดให้พร้อมนะครับ อ่าเกรดบดอัดเราแถมนะครับไม่ได้เกี่ยวกับใน ในหน้างานนะครับ ไม่ได้คิดราคาเลย แถมให้ฟรี ยกคู่มือนี่แข่งขันกันสูงครับพี่น้อง <laughs> เอาไปยังหลักรถเกียร์เจ้าของครับ ได้เกียร์เฮียเพิ่นนะครับ อ๋อ ดูเขียวแหลมๆกัน อันนี้ต้องทำการ ต้องทำการขุดออกนะครับขุดหากซะก่อนการงัดเลยคงบ่ขึ้นดอกนะครับมันบ่เป็นรถใหญ่เนาะ รถเรามันคันไม่ใหญ่เท่าไหร่ อันนี้ต้นไม้ต้นนี้แต่ก่อนผมถมเนี่ย แต่ก่อนนี่ไอ้นารถดำเนี่ยมันจะมีสระเนาะ ก็เฮียบอกว่าต้นนี้เอาไว้ เอาไว้สระต้นนี้ถมไว้มาตายดอก เออ มันอยู่เทิงคันแท่นะครับมันอยู่เทิงโคนเทิงคันแท่ แต่ ผมก็บอกบอกอยู่ว่า คันถมดินขึ้นเกินตั้งสามสิบเส้นนี่ผมว่ามีโอกาสตายดิผมเคยก็เคยบอกนะครับว่าต้นไม้ต้นนี้มันมีโอกาสตายครับ <laughs> แต่ว่าบางทีก็ นี่คือจากประสบการณ์เนาะ แล้วก็ถมมาได้ประมาณสักสามปีนะครับเรียบร้อยครับต้น ก็ตายตายตั้งแต่ปีที่แล้วละ ก็ต้องเอาออกนะครับก็ต้องเอาออกตรงนี้จะเคยเป็นโกดัง ขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับขายอุปกรณ์ก่อสร้างของ ร้านดีโฮมนะครับร้านดีโฮมอำเภอทุ่งศรี แล้วก็มีหลายสาขานะครับว่าสิเป็นคู่ขันผู้สิงโอ้มีหลายนะครับ สำหรับดีโฮม อันนี้สาขาทุ่งศรีอุดมนะครับอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับบริหารงานโดยเฮียกิตินะครับขอบคุณเฮียใหญ่ ขอบคุณเฮียหน่อยขอบคุณเฮียเก่งนะครับ ขอบคุณหลายๆคนนะครับที่ใส่บริการทีมงานเฮาตลอดนะครับ เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับเฮ็ดให้ดีที่สุดสำหรับ ลูกค้าเบิดสุขุทุกคนนะครับ ทีมงานเราทำให้ดีที่สุดนะครับ เรื่องประสบการณ์ไม่ต้องห่วงนะครับ <laughs> ครับสวัสดีครับพี่เก่งครับ กำลังมาดูพอดีเอาไปกองไว้ตรงนั้นนะ ต้นเล็กๆอะพี่ ผมว่าถมไปอีกตายนั่นน่ะ แล้วถมดินขึ้นอีกแปดสิบเซนน่ะท่วมต้นไม้พอดี โอ้ดูฟันก่อน โคตรปีศาจครับไม่ใช่ปีศาจธรรมดาโคตรปีศาจ <laughs> แบบเงาพี่น้อง แบบเงาเลย เบิ่งฟันก่อน น่าจะขึ้นแล้วว่าเบยเพิ่นก็ขึ้นว่ารถเพิ่นแห้งที่นี่ <laughs> เอาขุดออกดีๆซะก่อนครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นสะแบงนะครับพี่น้อง ต้นซาดต้นสะแบงบ่เป็นต้นซาดต้นสะแบง ไม่รอดนะพี่ ขนาดต้นนี้ใหญ่ถมไปยังตายเลย <laughs> ไม่ไม่ พักที่นี่แหละ เดี๋ยวจะให้เขาตัด ฮะ เจอกับตอไม้ใหญ่ๆ แต่รถไม่ใหญ่ <laughs> ออกว่า ยังบ่ออก ล่อรุ่นครับ อันนี้ยังครับ ยังไม่ได้ดึง <laughs> ยังไม่ได้ดึงเอ้า ฝากงานฝากการนะพี่น้องนะครับมีงานมีการอื่นใส่อื่นหานะครับพอจะก่อเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องอยากขุดสาทมทีอยากขุดโคกหนองนานะครับอยาก ใส่คอนกรีตใส่บริการรถบดนะครับอยากใส่บริการรถเหลือสิบสองล้อนะครับเดินใส่เอื่นหางานเท่านี้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสามเก้าสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง ศูนย์แปดสามเก้าสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะครับใจอีกหนึ่งคนครับพี่น้องความรับสายเบิร์ดสมองสบอนครับ โอ้ รากมันเยอะแท้
ต้นก็ไม่น่าจะประมาณเก้าสิบปีแล้วมั้งผมว่า
<laughs>
ขนาดนี้
ต้องใส่ความพยายามหรอก ค่อยๆงัดค่อยๆแงะ งัดหากมันออกก่อน ต้องใช้ความอดทน
นี่ขนาดว่ารากเน่าแล้วนะนี่
ครับ มันจะขยับแล้วอาจารย์ เอาใช้กำลังกันหน่อย มันจะขยับแล้ว โอ้ บออกซ้ำ เอาเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก ออกไม่ออก โอ้ออกแล้ว <laughs> ออกแล้วยางใหญ่ ยกขึ้นว่าป่ะ โอ้ย เหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลย
พี่เอกถ้ารถแมคโครใหญ่นี่
ครับพี่
ถ้าเราขุดสระอยู่ประมาณสองงานนี่วันเดียวเสร็จไหม
สองงาน
บ่อปลาสองงาน
เอาลึกแค่ไหนครับ
ประมาณสามเมตร
สามเมตร เจ็ด แต่ต้องลงแต่เช้าหน่อย
ฮะ
แต่ต้องลงแต่เช้าหน่อย
ประมาณแปดโมงเงี้ย
ครับ ได้
พอดีกลับบ้านไปจะจ้างเขาทำ
ขึ้นอยู่กับฝีมือเลย <laughs> ขึ้นอยู่กับฝีมือคนขับ
แต่เห็นเขาไปทำให้น้องปีที่แล้วโอเคเลยนะ
แต่เขาเก่งก็แป๊บเดียวก็ได้อยู่ แปด
เราไม่ได้เรา
แปดสามยี่สิบสี่ครับ
เราไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร
ครับ ยี่สิบสี่ก็ เสร็จไหมเสร็จ เสร็จยากหน่อย ต้องต้องดึกดึกเปิดโอหน่อย <laughs>
กะจะสามสามวัน
เอาเรียบร้อยครับ เรียบร้อยสำหรับการ เอาตอขึ้นนะครับตอไม้ ขอบคุณพี่น้องที่ตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับโชคดีไม่ใช่มีเงินใส่หลายด้วยพี่น้องเด้อไปแล้วนะครับสวัสดีครับ